พระพุทธเจ้า ได้ตักได้เตือนได้สอนเราเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องวาจาเนี่ย ท่านสอนเอาไว้ว่ายังไงบ้าง โน้ตไว้ให้ดีสำหรับท่านที่มาใหม่ สำหรับการพูด พระพุทธเจ้าให้หลักให้เกณฑ์ไว้ว่าอย่างนี้ ว่าอันที่หนึ่งนะ การงานไม่มีโทษทางวาจาน่ะทำไงมั่งล่ะ อันที่หนึ่งนะ เรื่องนั้นน่ะแม้ว่าเป็นเรื่องจริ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 งเลย แต่ว่ามันไม่เกิดประโยชน์ จริง แต่ไม่เกิดประโยชน์ ท่านสั่งเอาไว้เลยอย่าพูดนะ จริงแต่ไม่เกิดประโยชน์อย่าพูดนะ เช่นคุณผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเป็นเพื่อนกับเรา เขาก็มาถามเรา นี่เธอ สามีของฉันน่ะที่ทำงานที่เดียวกับเธอน่ะ เวลาอยู่ที่ที่ทำงานน่ะเจ้าชู้ไหม ฮะเธอไอ้เจ้าตัวนี้ล่ะตัวดีล่ะ ถ้าเราตอบผางว่าเจ้าชู้สิอีวันนั้นยังแอบมาจีบฉันเลยอย่างนี้เดี๋ยวเข้าไปทะเลาะกันตาย จริงไหมจริงแต่มันไม่เกิดประโยชน์ ท่านสั่งไว้อย่าพูดนะ จริง มันไม่เกิดประโยชน์อย่าพูด ในกรณีอย่างที่ว่านี้ถ้าจะพูดพูดได้แต่เพียงว่า เฮ้อ ฉันตามดูของฉันก็แย่แล้ว ไม่มีเวลาไปตามดูสามีชาวบ้านหรอก อย่างมากพูดได้แค่นี้ ไม่อย่างนั้น เดี๋ยวเราก็เสีย จริงแต่ไม่เกิดประโยชน์สั่งไว้เลยอย่าพูด แหมรัฐมนตรีคนนั้นคอร์รัปชันอือฮือเลย เราไปเห็นมาเหรอ มันอาจจะจริงแต่หลักฐานไม่พอเพียงพูดไม่ได้ พูดแล้วเดี๋ยวเสียผู้ใหญ่อย่าพูด จริงไม่เกิดประโยชน์ อย่าพูด อันที่สองเกิดประโยชน์ แต่ว่ามันไม่จริง เช่นโกหกได้เงินล้านน่ะเอาไหม เอานะ <laughs> มันน่าเอา โกหกได้เงินล้านนี่มันน่าเอา ก็เลยฝากเอาไว้ว่าอย่างนี้ เขาก็คนเราก็คน ต่างก็กินข้าวด้วยกันไม่ใช่เรากินข้าวเขากินแกลบ ไอ้วันนี้เนี่ยเขายังคิดตามเราไม่ทันโกหกมาแล้วได้เงินล้าน แต่มันกินข้าวน่ะอีกไม่กี่วันมันก็คิดทันเข้ามาจนได้นะ มันคิดทันน่ะแล้วมาทวงเงินกลับมาก็แล้วไป สำคัญตัวมันไม่มาทวง มันเอาลูกปืนมาทวงแทน <laughs> อีทีนี้เราไม่คุ้มนะ พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเตือนเอาไว้ เกิดประโยชน์แต่ว่าไม่จริง อย่าไปพูด นะฝากเอาไว้ เกิดประโยชน์แต่ว่ามันไม่จริง อย่าไปพูด แม้แต่อย่างเนี้ยพูดโกหกให้พรรคพวกสบายใจ อย่าไปพูด ไม่เอาเสีย เพราะอย่าว่าแต่ เขาจะต้องมาฆ่ามาแกงเราวันหลังเลยแม้ไม่ฆ่าหรอกนะ ก็ขอให้ดูปฏิกิริยาลูกโซ่ต้องว่าอย่างนี้ นะ ปฏิกิริยาลูกโซ่ของการโกหกหรือว่า chain reaction ของการโกหก <laughs> ดูให้ดี คนจะโกหกคนอื่นหนึ่งครั้ง มีความจำเป็นว่าจะต้องโกหกตัวเองอย่างน้อยสาม ยกตัวอย่าง สมมติเราจะโกหกน้องเรานี่แหละ พอจะโกหกน้องเราสิ่งแรกที่เราต้องทำอะไรจะโกหกน้องมั่ง <laughs> จะโกหกลูกมั่ง จะโกหกเมียมั่งจะต้องทำยังไง สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องนึกเตรียมเรื่องก่อน นึกเตรียมเรื่องโกหก เมคอัพเรื่องเตรียมเรื่อง ไอ้ตอนเตรียมเรื่องเตรียมเรื่องเนี่ยนะนั่นแหละโกหกตัวเองครั้งหนึ่งแหละ พอเจอหน้าเขาก็โกหกตามแผน <laughs> สองแล้วนะโกหกตัวเอง ไอ้เขาน่ะถูกเราโกหกครั้งแต่เราโกหกตัวเองสองละ จบไหมไม่จบ โกหกเสร็จแล้วต้องตามจำ ต้องตามจำถ้าไม่ตามจำเดี๋ยวถูกจับโกหกได้ เคยถูกจับโกหกได้ไหมคุณน่ะ เคยนะ คุณ เคยถูกจับโกหกได้บ้างไหม เคยนะ นั้นแสดงว่าสองคนนี้ยังคบได้ ถ้าโกหกสักใครจับไม่ได้อย่าไปคบมันนะเนี่ย <laughs> คบไม่ได้หรอก แต่มันโกหกแล้วยังจับได้ยังพอคบมันได้ โกหกเข้าครั้งหนึ่งจะต้องโกหกตัวเองหนึ่งเตรียมเรื่องสอง ขณะพูดสามตามจำทีนี้ถ้าเป็นเรื่องสำคัญสำคัญต้องตามจำเป็นปี กลายเป็นว่าโกหกเข้าครั้งต้องโกหกตัวเองเป็นร้อยเป็นพัน เลยวันหลังมีอาการอย่างนี้เคยเป็นบ้างไหม เป็นยังไงล่ะ คือพูดจริงๆนี่แหละยังสงสัยตัวเองเอ้ยเมื่อกี้มันจริงหรือโกหกไปวะ สงสัยกระทั่งตัวเอง ถึงจุดนี้แล้วก็นี่ ให้รู้ไว้เถอะว่าเรานี่แย่แล้ว มันสงสัยตัวเองพอโกหกเคยในที่สุดมันจะสงสัยตัวเอง สงสัยมากเข้าวันหลังตัวเราเองเนี่ยมันสับสนนี่คืออาการเริ่มต้นของความลังเล คนไหนที่ตัดสินใจทำอะไรแล้วตัดสินใจไม่ลงนะขอให้รู้ไว้เถอะขณะนี้เราโกหกมากไปแล้ว หยุด นักการเมืองบางท่าน เมื่อก้าวเข้าสู่เวทีการเมืองเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้เฉียบพลันมาก ไม่เคยผิดไม่เคยพลาด แต่ว่าพอไปเล่นการเมืองเข้าโกหกเคยวันหลังก็สับสน หัวสมองที่เคยเฉียบเคยไวขนาดไหนมันยืดยาดลังเลไปหมดเพราะอะไรเพราะมันโกหกประชาชนเคย เพราะฉะนั้นพวกเราที่นั่งอยู่นี่ จำเอาไว้นะ อย่าโกหก แม้โกหกเพื่อให้คนอื่นสบายใจก็อย่าทำ อย่าทำ เคยสังเกตไหมคนแก่บางคนหญิงก็ตามชายก็ตามคุณตาคุณยายแถวแถวบ้านแล้วนั่นแหละ บางคนแก่แล้วอายุ70 80บางคน90ไม่หลง พูดจากันยังรู้เรื่องเป็นหลักเป็นฐานบางคนแค่60นั่นแหละ พูดหัวประโยคกับท้ายประโยคมันไม่ตรงกันโกหกเป็นไฟเลยตอแหลชัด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 ไปเชียว ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะบางคนหลงบางคนไม่หลง คนที่ไม่หลงคือคนที่ตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวมาไม่พูดโกหก ส่วนคนหลง คนแก่ที่หลงน่ะคือคนที่พูดโกหกซะจนทั้งเป็นนิสัย เลยหัวกับท้ายประโยคมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากจะเป็นคนแก่ที่เหลวไหลคนแก่ที่ลูกหลานรังเกียจนะครับอย่าโกหกกันนะ แม้โกหกให้คนอื่นสบายใจก็ไม่เอาไม่พูด อันที่หนึ่ง จริง แต่ไม่เกิดประโยชน์อย่าพูด อันที่สองเกิดประโยชน์แต่ว่ามันไม่จริง ไม่พูด เกิดประโยชน์ไม่จริงอ๋อนิดหนึ่งในกรณีอย่างนี้เนี่ย ขอฝากเอาไว้ มีคนอยู่ประเภท ชอบทำตัวเป็นพ่อสื่อแม่ชัก ผู้ใครคนโน้นมาจับคู่กับคนนี้คนนี้ไปเป็นแฟนกับคนนั้น เป็นอาการทางประสาทอย่างหนึ่ง <laughs> ทั้งที่มันไม่จริงนี่แหละ แล้วก็มาก่อเรื่องทั้งเขาจริงไปเป็นเครื่องเป็นคู่เป็นเฟิงเป็นแฟนกันไปเลย แล้วก็ภูมิใจเนี่ยฉันเนี่ยได้บุญ <laughs> ไม่ได้บุญหรอกแม่คุณเอ้ย ได้บาปด้วย ทีนี้ <coughs> ย้อนกลับมา อันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่ง จริง แต่ไม่เกิดประโยชน์ สั่งว่าไม่ให้พูด อันที่สองเกิดประโยชน์แต่ว่าไม่จริงก็ห้ามพูด อันที่สาม ทั้งไม่เกิดประโยชน์ทั้งไม่จริงพูดไหม <laughs> ไอ้ที่บอกไม่พูดน่ะตัวดี <laughs> ไอ้เจ้าผู้ชายไปล้อมวงเหล้ากัน มันกินเหล้ากันตั้งแต่เย็น จนกระทั่งสว่าง เรื่องที่มันพูดจริงก็ไม่จริง <laughs> ประโยชน์ก็ไม่เกิดนะ แต่ว่ามันกินเหล้าแล้วมันก็เล่าเรื่องยิ่งเล่าเรื่องแล้วก็ยิ่งเปลืองเหล้า ว่ากันตั้งแต่เย็นยันสว่างไม่มีจริงเลย <laughs> ไม่มีจริงประโยชน์ไม่เกิดแต่มันก็พูดเนี่ยถ้ายังมีหน้าไม่พูดนั่นแหละไอ้ตัวพูด คุณผู้หญิงก็เหมือนกัน พอจับกลุ่มกันได้ นั่งนินทาชาวบ้าน <laughs> แล้วเรื่องที่นินทาแล้วมันปากที่สุดสำหรับนักเรียนนักศึกษาคือ นินทาอาจารย์อุ้ยมันมันปากจริงๆเลย <laughs> นั่นแหละ เวรกรรมจะตามทัน <laughs> อีกหน่อยฟันหลอหมดปาก <laughs> อย่าไปพูด ไม่จริงด้วยไม่เกิดประโยชน์ด้วยก็ห้ามพูดนี่สามอันแล้วนะ อันที่สี่ <coughs> จริงด้วยเกิดประโยชน์ด้วยพูดไหม <laughs> อย่าเพิ่ง จริงด้วยเกิดประโยชน์ด้วย แต่ว่า ยังไม่ถูกกาลเทศะ ยังไม่ถูกเวลายังไม่ถูกจังหวะต้องบอกว่ายังไม่ถูกจังหวะอย่าเพิ่งพูดเช่น คุณผู้หญิง เห็นคุณผู้ชายกินเหล้าเมาแปะแปะทุกวันเลย ก็เข้าไปเตือนอีวันนี้เห็นกำลังหน้าแดงๆเพิ่งโก้งไปได้ไม่กี่โก้งเข้าไปเตือน คุณพี่ เหล้าน่ะมันไม่ดีหรอก จริงไหมเหล้านี่ไม่ดี จริง อย่าไปกินมันเลย เกิดประโยชน์ไหม เกิดแต่เนื่องจากหน้ามันแดงๆสั้นแล้ว แข้งลอยมามั่งขวดลอยมามั่ง จริงก็จริงประโยชน์ก็เกิดแล้วแต่ว่าอีตอนนี้เอาแข้งไปก่อนนะ เอาซี่โครงเหน็บข้างฝาซะแล้ว จริงเกิดประโยชน์แต่มันยังไม่ถูกเวลา อย่าเพิ่งไปพูด นะ หรือไปเตือนผู้ใหญ่ต่อหน้าทาระกับกัน ไปเตือนท่าน แทนที่ท่านจะว่าดีว่าไอ้นี่มันให้สติเปล่าหน่อยนะไอ้นี่มาฉีกหน้าเราได้ จับย้ายไปอยู่แดนผกคซะเถอะไอ้ปากดีนัก เสียคนไปเลย นี่เป็นอย่างนี้ นะ จริงด้วยเกิดประโยชน์ด้วยแต่ว่ายังไม่ได้จังหวะคือยังไม่ถูกกาลเทศะ รอไว้ก่อน รอไว้ก่อน ไอ้เรื่องรอไว้ก่อนนี่แหละเรื่องสำคัญ ยิ่งบางอย่างเป็นความลับแต่ของอะไรเป็นความลับนะระวังนะจริงด้วยเกิดประโยชน์ด้วย แต่ต้องเก็บความลับเอาไว้นานๆโอ้ยท้องจะขึ้นตายปากมันคันยุบยิบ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  มันจะพูดอยู่ร่ำไปนะ ทีนี้อันที่ห้า <coughs> จริงด้วยเกิดประโยชน์ด้วย พูดแล้ว ก็เป็นที่รักของเขาด้วยเพราะว่ามันถูกกาละเทศะ นะ ท่านบอกให้รีบพูดเถอะเดี๋ยวจะลืมซะ เดี๋ยวจะลืมซะ ทีนี้ ก็เลยมีตัวอย่างยกให้ฟัง ว่า อย่าว่าแต่คนอย่างพวกเราเลยซึ่งต้องรอจังหวะที่ห้าอย่างเนี้ย แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ยังต้องรอ คือมีอยู่วันหนึ่ง <coughs> มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย พระโมคคัลลา นำพระภิกษุไปบิณฑบาต เป็นจำนวนร้อย เดินผ่านไปที่เชิงเขาคิชกูฏ เขาคิชกูฏนี่ก็อยู่แคว้นมคธนะอยู่กลางๆประเทศของอินเดีย นะ <coughs> ไอ้ที่เขาคิชกูฏเนี่ย มันเป็นเขารกร้างอยู่แล้วก็มันมีเหว เขาใช้สำหรับเป็นที่ประหารพวกนักโทษประหารต่างๆที่กลุ่มนี้ วันนั้นพระโมคคัลลาเนี่ย เดินไปบิณฑบาตผ่านไปทางด้านนี้ พอเดินไปเดินไปพอถึงเชิงเขาท่านหยุด หยุดท่านก็แหงนหน้าไปที่กลางอากาศแล้วท่านก็ยิ้มยิ้ม พระองค์อื่นที่บิณฑบาตตามมาก็หยุดตาม ก็ถามท่านว่า ยิ้มอะไรเหรอเห็นอะไรเหรอ พระโมคคัลลาก็บอกเอาไว้เดี๋ยวไปถามต่อหน้าพระพุทธเจ้านะ ตอนนี้บอกไม่ได้ นะ ก็คนอย่างพระโมคคัลลานะ เป็นพระอรหันต์แล้ว อย่างท่านยังต้องรอเวลาบอกตอนนี้พูดไม่ได้ จนกระทั่งมาถึงวัด พอมาถึงวัด มาอยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วพระภิกษุที่ตามไปก็ถามอีกแหละ เมื่อกี้โมคคัลลาท่านเห็นอะไรพระโมคคัลลาก็ตอบบอกว่า เมื่อกี้เนี่ย เราเห็นเปรตอยู่ตนหนึ่ง คือเปรตเนี่ยมันเป็นกายละเอียดตาคนทั่วไปมองไม่เห็น ไอ้ภพที่เปรตอยู่เนี่ยมันก็เป็นภพซ้อนภพอย่างของมันก็อยู่ในพื้นเดียวกับเราเนี่ยแต่ว่าภพมันซ้อนภพ โลกมันซ้อนโลก ภพซ้อนภพเป็นยังไง <coughs> ยกตัวอย่าง ในตัวของเราเนี่ยก็เป็นภพซ้อนภพเหมือนกัน เช่น ไอ้เจ้าไวรัสเนี่ยตัวเล็กๆมันก็ไปอยู่ในตัวแบคทีเรีย ไปกินไปอยู่ไปหลับไปนอนไปมีลูกมีหลานอยู่ในตัวแบคทีเรียได้ตั้งเยอะ เจ้าไวรัสมันก็บอกว่าแบคทีเรียเนี่ยเป็นภพหนึ่งของมัน เจ้าแบคทีเรียเนี่ยไปอยู่ในท้องพยาธิ เจริญเติบโตอยู่ในท้องพยาธิตลอดชีวิตของมันมีลูกมีหลานเป็นล้านๆอยู่ในท้องพยาธิ แล้วเจ้าแบคทีเรียมันก็บอกว่าพยาธิเนี่ยเป็นภพหนึ่งของมัน ไอ้เจ้าพยาธิเนี่ยมันอยู่ในท้องคน มันอยู่ในท้องคน คนกินอะไรมันก็ดูดจากลำไส้คนเอาไปกิน <coughs> มันมีลูกมีหลานเจริญเติบโตอยู่ในท้องคนในไส้คน มันก็บอกกันมันก็คุยกันว่านี่ไอ้ท้องคนเนี่ยเป็นภพหนึ่งของมัน เป็นโลกหนึ่งของมัน มันไม่เคยได้รู้หรอกว่า นอกตัวคนเนี่ยยังมีภพกว้างอีกมันไม่รู้ มันรู้ว่าแต่ในท้องเรา ยกเว้นไอ้ตัวที่คลานออกมาจากทวารของบางคนนั่นน่ะ เด็กๆกลางคืนนอนแล้วคันก้น ร้องเรียกแม่คันก้น มีพยาธิคลานออกมามาไชก้นแกมันจะออกมาวางไข่ไอ้ตัวนั้นน่ะถึงได้รู้ว่ามันมีภพข้างนอกอีก ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้ตัวอยู่ในท้องแล้วมันก็ว่าท้องคนเนี่ยเป็นภพหนึ่งของมัน ทีนี้ คนเราอยู่ในโลกเนี่ย ก็เห็นแค่ที่ตาเห็น ก็คิดว่าโลกเนี่ยเป็นภพหนึ่งของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีภพที่ซ้อนภพอยู่ในโลกเราเนี่ยอีกมีอีก ของบางอย่างคนไม่เห็นแต่สุนัขมันเห็น สุนัขมันตาดีกว่าเรามันเห็น ของบางอย่างสุนัขไม่เห็นคนไม่เห็นแต่ว่า พระอรหันต์ท่านเห็น หรือเหมือนอย่างเนี้ยอย่างพวกเชื้อราพวกเชื้อโรคต่างๆในคนทั่วไปไม่ได้เรียนก็ไม่เห็นแต่พวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาส่องกล้องเขาเห็น ภพมันซ้อนภพกันอยู่อย่างนี้ พระโมคคัลลาท่านเห็นเปรตแต่ท่านรู้เนี่ยที่เดินตามหลังท่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นมองไม่เห็น ถ้าท่านบอกว่าอีตอนนี้นี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อท่านหรอก ก็รอจนทั้งมันถึงหน้าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยเจอเปรต ไอ้เจ้าเปรตตัวนี้แปลก หนังไม่มี ตัวโตรูปร่างคล้ายเป็นชิ้นเนื้อ หนังไม่มีเลย แล้วก็ ไม่รู้ มันมีมีดมีหอกมีดาบมาจากไหนก็ไม่รู้ล่ะมันตกลงมาปักทิ่มปึ๊กปึ๊กปึ๊กที่เจ้าตัวเปรตชิ้นเนื้อเนี่ยแล้วเปรตมันก็ร้องโวยโวยแต่ก็ไม่มีใครได้ยินนอกจากท่านได้ยิน เปรตนั้นดิ้นร้องครวญครางอยู่กลางอากาศนะ แล้วพวกอาวุธต่างๆก็มาทิ่มมาแทงไม่รู้ว่ามาจากไหน พอท่านเล่าเสร็จพระภิกษุที่ตามไปก็ถาม ใครถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะ ที่พระโมคคัลลาพูดเนี่ยจริงไหม ขณะพระโมคคัลลานี่เป็นพระอรหันต์ที่ได้รับ แต่งตั้งว่าเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายน่ะ เป็นมือซ้ายของพระพุทธเจ้าเลยน่ะ พระภิกษุยังไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วจะมาหาอะไรกับคนอย่างเรา เขาไม่เชื่อเขาไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าจริง แม้เราก็เคยเห็นพระพุทธเจ้าบอก จริงแม้เราก็เคยเห็น ไอ้เจ้าเปรตตัวนี้น่ะแต่เดิมเป็นคนฆ่าสัตว์อยู่ในเมือง อยู่ในกรุงราชคฤห์นี่แหละ พอละโลกไปแล้วตายไปแล้วก็เลยเป็นเกิดเป็นเปรตแล้วก็ ไอ้กรรมที่เคยเชือด เนื้อเถือหนังสัตว์ได้มากไอ้แรงกรรมมันนั้นมันก็เกิดมาเป็นมีดเนี่ย เป็นอาวุธเนี่ยมาเชือดมาเฉือน ไอ้เจ้าเปรตตัวนั้นทรมานอยู่ แต่พระองค์บอกว่าเราน่ะเห็นนานแล้วแต่เราไม่พูด เนื่องจากว่าหาพยานไม่ได้ วันนี้โมคคัลลาลูกเราไปเห็นแล้วเป็นพยานให้เราได้แล้วจริง ดูนะ พระพุทธเจ้ายังต้องรอพยาน เพราะฉะนั้นพวกเราระวัง จะพูดอะไรนี่ รอจังหวะรอหลักรอฐานให้ดีแล้วค่อยพูด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ ตายสถานเดียว ยังเคยมีเรื่องในสมัยพุทธกาล ในสมัยพุทธกาล มีโจรมันไปปล้นเขา มันไปปล้นเสร็จแล้ว ได้ทองคำมา หนีไปกลาง หนีวิ่งลัดตัดทุ่งไป แล้วมันไปทำทองคำตกไว้ในท้องนาเขา ตกไว้ในท้องนา แล้วมันก็ไม่รู้ว่าตกแล้วมันก็ไป ตอนเช้าพระพุทธเจ้า ท่านนั่งเข้าที่ ตรวจดูว่าสัตว์โลกคนไหนมั่ง ที่ถึงวาระแล้วน่ะที่จะได้บรรลุมรรคผลนิพพานคือได้สะสมความดีไว้มากพอแล้ว ท่านตรวจดูก็เห็นอ๋อมีชาวนาคนหนึ่ง คือชาวนาที่เป็นเจ้าของนาที่ โจรมันทำทองตกเอาไว้นะ และพระองค์ก็เห็นด้วยว่าถ้าพระองค์ไม่ไปโปรด ชาวนาคนนี้ตาย เห็นด้วย เช้าพระองค์ก็ไป บิณฑบาตไม่เคยเดินผ่านทางนั้นแต่ว่าเช้านี้ต้องไป ไปบิณฑบาตแล้วก็ผ่านหน้าชาวนาไป แล้วก็ผ่านไปอีกทองคำที่ตกอยู่แหละ แล้วก็ชี้ให้พระอานนท์ดู อานนท์ เนี่ยงูพิษพระพุทธเจ้าพูดแค่นี้ อานนท์เนี่ยงูพิษ พระภิกษุก็เหลียว ทุกองค์ก็หาเหลียวมาดู ชาวนาคนนั้นก็เหลียวมาเห็นครับ พอพระพุทธเจ้าผ่านไปเท่านั้นนะ ก็มีตำรวจนะเขาตามรอยโจรมาเขาก็มาจับเขาก็มาเห็นทองคำตกอยู่ที่นี่ เขาก็เลยจับเจ้าของนาเลย ว่าไอ้นี่แหละโจรเพราะว่าของกลางอยู่ที่นี่นี่ ชาวนานเขาก็ บอกว่าเขาไม่ได้เอา ไม่รู้มาตกอยู่ได้ยังไง ตำรวจเขาก็ไม่ฟังแล้วหลักฐานมาพร้อมเพรียงนี่ของกลางอยู่นี่ยังปฏิเสธยังไง นาก็นาของเจ้า เขาก็จะเอาไปฆ่า พอจะตายเขาเจ้าคนนี้ ก็เลยอ้างพยาน บอกว่า เนี่ยเขาไม่ได้เอาจริงๆพระพุทธเจ้าก็มีส่วนรู้เห็นนะเอาพระพุทธเจ้าเป็นพยาน เขาก็เลยต้องไปพวกตำรวจก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้าไปหาพระภิกษุ พระพุทธเจ้าก็บอกมันตกอยู่จริงไอ้นี่ไม่ได้เอาหรอกคนนี้ก็เลยรอดตัวไป แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เทศต่อ บอกว่าเนี่ย ชาวนาคนนี้ พบในอดีตเนี่ย ได้เคยแกล้งคนอื่นเข้ามาทำนองเนี่ยเอาทรัพย์เอาสินเอาสิ่งของมาทิ้งเอาไว้แล้วก็กล่าวตู่ใส่ความเข้าไว้ ภพชาตินี้ก็เลยจะมาโดนเขาแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นแค่เศษกรรม พระพุทธเจ้าเทศก็เลยเทศให้ฟังแล้วระลึกชาติให้ดู เวลาพระพุทธเจ้าระลึกชาติให้ใครดูเนี่ยท่านจะอธิษฐานให้ปรากฏขึ้นมาเป็นภาพชัดเจนเหมือนอย่างกับฉายภาพยนตร์ชีวประวัติส่วนตัวให้ดูอย่างนั้นนะ ชาวนานั้นก็เลยสลดใจ กรรมใดทำไว้มันไม่หนีไปไหนแม้แต่ชาตินี้ไม่ได้ทำแต่ว่ากรรมนั้นก็ยังตามมาเหมือนกัน สลดใจเข้าใจก็เลยสงบจดเข้าศูนย์กลางกายได้ พอเข้าศูนย์กลางกายได้ที่สุดของธรรมเทศนา เข้าถึงธรรมกาย พิจารณาธรรมได้เป็นพระโสดาบันมั้ง นี่เป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้า ก็ยังต้องรอพยานเพราะฉะนั้นพวกเรานะนับแต่วันนี้เป็นต้นไป ทำอะไรจะเอาดีแล้วก็ ทุกอย่างเลยเชียวรอหลักฐานรอพยานเวลาจะเพิกจะพูดอะไรก็ ทำให้มันดี โดยถือหลักการพูดไว้ว่าที่หนึ่งนะ จริงด้วยอันที่สองนะเกิดประโยชน์ด้วยอันที่สามถูกกาลเทศะด้วยแล้วจึงค่อยพูดกันอย่างนี้จึงจะใช้ได้ นะ ยิ่งตอบถ้าใครพยายามปรับปรุงคำพูดของเราให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้เป็นประจำเป็นประจำแล้วก็ การคำพูดที่ไม่มีโทษแล้วก็มันจะได้ไม่หลุดออกไปจากปากเรา นะ ระวังนะ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ย โทษที่จะเกิดจากปากเนี่ยยิ่งมากเท่านั้นระวังเถอะ นะ